โอ้ยโต๊ตะเหนียวโตะ๊ะเหนียวไปหมดเลยอยู่บ้านก็ไม่ทำอะไรกันเลยนะแม่นะจัดนี่แล้ว<ะ>ดูดิเหนียวไปหมดเลยเจะฉลองตีใหม่ยังไงเนี่ยมันเหนียวไปหมดเนีย่ยที่ต้องมาพูดามากเงียบๆไปเลย วันวันนอนอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยนอนที่เกียดสันหลังยาวเงนะียบแม่เบาเสียงหน่อยเสียงดัง,ง,ดงปีใหม่เนี่ยพรุ่งนี้ทำบุญด,ด้วยเด,เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยใส่พรุ่งน,น,นี้ค่อยใส่ปีใหม่นะ่ะ มาขึ้นเสียงนะไม่ชอบนะอันนี้ของแม่เทพเเนี่ขอบคุณน้องสาวนะคะที่ทำเอามาให้พวกพี่นะคะพี่ได้ใส่กันแล้วนะจ๊ะนะใส่ปีใหม่เลยนะคะนะสวัสดีค่ะทุกทุกคนแฮปปี้นิวีย์นะคะนะคะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะใครที่มีปัญหากับคุณแม่นะคะขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะนะ เหนื่อยค่ะเหนื่อยมากไอเหนื่อยทํามาหากินไม่เท่าไหร่หรอกต้องมาเหนื่อยเถียงกับแม่เนี่ยจะเอานู่นเอานี่เอานั่นจะมาทวงเงินอีกเดี๋ยวให้สวัสดีจ้าบอกแหวงจ้าไม่ใช่บอกแหวนไม่พี่สุกัญญาหนูไม่หนูจะพิมพ์ตรงตัวไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวอะไรนะเฟซบุ๊กมันจะยิง เพราะว่ามันจะกลายเป็นหาว่าเป็นคลิปที่ชวนทะเลาะแล้วมันจะยิงเดี๋ยวมันจะบล็อกหนูหนูก็เลยต้องแบบว่าใช้สับแสแงนิดน,นึงพี่ mm hmm. คืออยากจะพูดแบบว่าตรงมันจะพูดตรงๆไม่ได้ไงเพราะว่าเดี๋ยวมันโยนยิงเดี๋ยวโดนปิดการมองเห็นเพราะทุกวันนี้ปิดการมองเห็นแบบอานาถมากนะคะสวัสดีคะ่ะแฮปปี้นิวเยียร์นะคะพี่วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนหรอกคะ่ะมันจะไปได้ยังไงอะคะพี่ก็ดูสิภาระอยู่ตรงเนี้ย เพื่อนๆได้ยินเสียงคุณแม่เทพไหมคะเพื่อนๆได้ยินเสียงคุณแม่เทพไหมเพื่อนๆได้ยินเสียงคุณแม่เทพไหมใครที่ได้ยินเสียงคุณแม่เทพนะคะกดหนึ่งให้หน่อยค่ะบอกลูกหน่อยก็ได้ว่าได้ยินนะคะนะแม่เบาเสียงทีวีหน่อยน่ารักเหรอคะขอบคุณมากมากค่ะขอย่าไม่ได้ผายไว้นะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะทุกๆคนนะคะเดี๋ยวแม่เทพจะมวยพรวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวรอให้ชีแข็งแรงก่อนนะจ๊ะนะ นุกพูดกับแฟนคับอยู่แล้วพูดแซ่เด็กดีเป็นผู้ใหญ่นี่ใส่ไม่ดีเลยจอดจองปุไมเป็นผู้ใหญ่เป็นแม่หนูไปไหนไม่ได้หรอกค่ะอยู่เฝ้าคนแก่เนี่ยเบื่อจริงๆไปไหนไม่ได้เนี่ยบลุกออกไปลุกจะเข้ามา <laughs> ไปซื้อนี่มาซื้อ,อขนมเปียกปูนมากินค่ะ วุ้นกินแก้เครียดขอบคุณมากเลยค่ะทุกคนได้ยินเสียงแม่เทพนะคะแม่เทพอาจจะอยู่ไกลนิดนึงนะคะเพื่อนๆเพราะว่าลูกกี้อะไม่อยากจะไปกินอาหารอยู่ใกล้ๆแม่มันเสียมารยาทเราเป็นผู้ดีมีชาติตระกูลเราต้องกินอยู่บนโต๊ะอาหาร <c oughs> ไม่ต้องมาทวงเงินเลยนะเดี๋ยวถึงเวลาให้เอง <c oughs> แล้วเงินที่นูกให้ปไปไหนหมด ยืมก่อนเดี๋ยวคืนเสียงแจ๋วเลยค่ะเพื่อนๆสวัสดีปีใหม่นะคะขอให้ทุกคนร่ำรวยนะคะรวยรักรวยสุขนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ขอให้ภาวนานะคะใหญ่ทุกคนมีแม่แบบแม่เทพนะคะครับบอกว่าเอามายืมก่อนมาหมุนก่อนมันหาเงินไม่ทัน ก็ปีใหม่นี้เขาร้านเขาปิดหมดทุกอย่างคนก็ไปเที่ยวกันเขาจะไปขายของไหนได้ล่ะเอาไปแค่หนึ่งหมื่นแม่เพิู่ไปแค่เอาไปแค่หนึ่งหมื่นบาทเท่านั้นแหละขอบคุณนะคะพี่ตีขอให้แม่เทพแข็งแรงยิ่งขึ้นขึ้นไปน้องนูษสุขภาพแข็งแรงนะครับเช่นกันนะคะพี่ติ๊กทุกๆคนด้วยนะคะตอนนี้พี่ตีคนละติกันไม่ใช่ติกเราหรอก เงียบไปเลยเวลาเด็กพูดกันวู่ใหญ่อย่าแทกเ,เกมเทพคุยแจ้วเลยค่ะเมื่อวันนั้นโหเหนื่อยเพียพูดไม่ได้นะคะวันนี้พูดได้แล้วนะจ๊ะวันนี้พูดได้แล้วก็เลยมาทําคลิปนิดนึงอวันนี้นุก,กินวุน้นเป็นวุ้นผลไม้นะคะลดควมามอ้วนช่วงนี้อ้วนไปหน่อยช่วงนี้อ้วนไปหน่อยอยากจะลดความอ้วนให้มันแบบว่า เซ็กซี่ห้มันเซ็กซี่แม่เทพเป็นยังไงบ้างคะยังไม่ตายยังมีชีวิตอยู่ที่นั่นหนาวไหมอะโคราชหนาวมากไม่หนาวแล้วค่ะคุณพี่ที่นนทับุรีไม่หนาวแล้วอากาศบอกเลยว่าก็คือแค่เย็นสบายแต่ไม่หนาวเหน็บแบบต้องมาใส่เสื้อกันหนาวอะค่ะพี่มันไม่ได้หนาวขนาดนั้นอยากหนาวแบบใส่เสื้อกันหนาวได้มากโอใยแม่ผ ตกใจปัวเสียงประทัดน่ะแต่โชคดีว่าอยู่สบารไม่ตกใจเพราะว่ามีนุ๊กอยู่หูหอมูนพมูนผลไม้ไม่อร่อยมากไม่มันเห็นในนี่ไงนุ๊กนุนกกลัวนุ๊กแม่เวลานุ๊กกินอะไรอย่าถามนุ๊กตามันนุ๊กต้องกลายเป็นว่านุ๊กพูดไปด้วยเชียวไปด้วยมันเสียบมันเสียมารยาท <laughs> ให้ร่างกายแข็งแรงนะคะโยมสาธุค่ะร่ำรวยร่ำรวยนะคะ <c oughs> ใช่แม่เทพตายากค่ะพิ <c oughs> อ,อบคุณแตงโมขอสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆขอให้แม่เทพแข็งแรงนะคะอุ๊ยแม่เห็นไหมก <c oughs> ินเลอะปากเลยม,มันม่วนหยิบแด่เดียวเดินเหยียบเหยียวเต็นบ้าน หยิบแล้วเจีอย่ามากระทอกกระแทกเสียงใส่นุ้นนุ้ไม่ชอบเดก่อเจีเี๋ยวเช็ดที่ลาชบุรีหนาวมากเหรอคะอือหือิดสาจังเลยอยู่ที่กรุงเทพนนทบรุรีไม่ได้สัมผัสความหนาวเหน็บเลยไม่มีความหนาวเหน็บเหน็บหนาวเลยไม่มีเลยมีแต่ความเป็นไฟร้อนลุ่มเหมือนไฟนรกเซ็กซี่ มีแม่เทพตลอดนะคะไม่ได้เย็นเลยนะแม่เทพทําให้บ้านร้อนนี่เดี๋ยวสวัสดีปีใหม่ค่ะพี่สมชายสวัสดีนะคะเห็นคุณแม่เทพใช่ไหมคะระยะไกลเห็นคุณแม่เทพใช่ไหมคะระยะไกลเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะนุกคิดจะว่าจะทําบุญนะคะคิดว่าพระน่าจะเดินบินฑบตตอนเช้าไ่อวพกันุดีจร แม่ทำไมแม่ต้องเน้นดอกทองยาวขนาดนะี้ม,ม,ม,มองมันผ่านนึกว่าด้านหลังมีคนอยู่อ๋อหัววิกแม่เทพค่ะพี่สุภาพรพี่นารุมนอย่ถึงแม่เทพเหรอนี่ค่ะอยู่ตรงนี้เลยเอาไปไห้นุ้กให้พี่นารุมนเอาไปเลี้ยงเลยไม่ไหวแล้วรักษาแทนนุกด้วยเหนื่อยมากเลี้ยงแม่ไม่ใช่ราคาถูกเลยนะคะเห็นอย่างเงี้ยเสียหลายแสนหลายหมื่นเลยค่ะ ปั่นเงินให้ได้ให้ไหวก็แล้วกันสัตว์ไม่ได้สัตว์เสียงยังแจ๋วอยู่เลยวันนี้ไม่ปวดมากแต่เมื่อบ่ายนี่อุ้ยเพื่อขอโทษนะเวลามีอาหารแล้วอยู่ในปา่าเวลาพูดอะไรมันชอบทะลักออกมาอู้อายเลยอ่ะเสียงไรย,ยากอ่ะเขาเป็นผู้ดีมีชาติกูลเนะเาะไดป่ะอืม ขอบคุณน้องมากเลยนะคะที่ทาที่คาดผมแล้วก็ขอบคุณพี่สาวนะคะที่อุสตส่าห์โอนเงินมาให้สามพันบาทหนูต้องขอบคุณด้วยนะคะนะเออพี่เขาลึกว่าเจอมิจฉาชีพมัง้งโอ้โหโอนมาตั้งแต่วันจันทแล้วแต่นุ๊กเพิ่งไปอ่านคอมเมนต์ตอนวันพุธเพราะว่าเรามัวแต่ขายของอยู่ที่เพจน้ําหอมไม่ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ในเพจแม่เทพเลยแม่ทำไมน้อจะไม่ให้สองพันนะะ แล้ยพันหนึ่งก็ไปซื้ออาหารแล้ยพันหนึ่งก็ไปซื้ออาหารให้บุษบาเนี่ยเดี๋ยวหาว่าโกหกอีกแล้วเนี่ยแล้วก็ไปซื้อนมถุงให้พันสี่เลยพี่คนนั้นก็ช่วยมาสามพันขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่สาวนะคะพ่อเราเนี่ไปลงกระเป๋าให้เงี้ยไม่ใช่หนูให้แม่สองพันหนูเอาเงินพันหนึ่งไปซื้อขับค่าข้าวให้บุษบาแล้วก็พวกเนี่ยอาหารเนี่ยพวกน้ำโซโลงโซล่างให้แม่เนี่ยนี่ สวัสดีปีใหม่ค่ะแม่ป้าปล่อยโป้เพื่อนๆเขาไม่เชื่อไงนะสวัสดีนะคะจะขอพรให้แม่เทพแข็งแรงจากเอฟซีแม่เทพนะขอบคุณมากค่ะพี่จีนขอบคุณมากค่ะพี่สมใจอุ้ยตายละโทรศั์เลื่อนอยู่แล้วเล่นคุยกันก่อนนะคะเพื่อนๆนะช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปนุกหมดแพชชั่นทุกอย่างเลยค่ะคุณพี่เพราะว่านุกเหนื่อยบอกจริงนุกเหนื่อยมากแค่หาเงินงงงงนี่ก็เหนื่อยมากเลยค่ะไหนจะต้องค่าใช้จ่ายบรุลมัตตุม แถมเรื่องราวอะไรก็ไม่รู้เจอแบบอยากดูอีกค่ะอยากดูอีกค่ะทุกคลิปเลยขอบคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวทาให้ดูนะคะนะคือตอนนี้มันหมดมันหมดมูฟค่ดมันหมดมูฟเบเหมือนกับว,ว่ามันมันไม่ค่อยเขาเรียกว่ามันไอเดียมันไม่มันเจิเพราะหนึ่งคือเราดูแลพ่อดูแลแม่ถูกไหมคะแม่ป่วยหนัก แถมปั่นเงินกลายเป็นว่ามันเหนื่อยมากเลยค่ะพี่ต้องไลต้องขอโทษนะคะช่วงนี้อาจจะไม่ได้มีคลิปนะแต่ก็อาจจะอัปเดตอะไรนิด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 นหน่อยหอหรือจะเอาคลิปเก่าๆโหลดมาแล้วแชร์มาให้ดูแล้วกันนะคะดูผู้พางกันไปก่อนนะ,ะถ้าลูกกินแบบแบบมีแบบเขาเรียกไงอะ่ะมีฟิลไงเดี๋ยวจะกลับมาทาคลิปตลกเหมือนเดิมะค่ะนะคะสู้ๆนะครับขอบคุณมากนะคะพี่วัฒนาแม่เทพเป็นอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนขอห้าร้อยอออะระวังโดนแม่เทพขอห้าร้อยนะจ๊ะ แม่บอกขอสามรอยก็ได้อร่อยมากเลยวุ้นที่มันมีแบบมันเป็นผลไมนะ้ผลไมส้สดแม่กินไม่ย่อไม่เอาเดี๋ยวมันสำลักถ้าสำลักเราไม่อยากให้แม่กินไงเพื่อนเดี๋ยวแม่เลี่ยงนะคะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะเพื่อนๆอ,อยากจะมาทักทายเพื่อนๆนะคะ ส่งท้ายปิวเก่าตอนรับปีใหม่นะแล้วก็แม่เทพเขาก็เสียงแจ๋วด้วยวันนี้นะเพื่อนๆอาจจะอยู่ไกลไปนิดนึงนะคะแต่หวังว่าคงจะเห็นนะคะเห็นหัววิกนะคะแลวข้างแม่เทพนอนอยู่ตรงนี้จ้ะนะคลิปอาจจะไกลเกินไปวันนี้หนูไปซื้อนี้มาเขาเรียกว่าขนมอะไรนะเขาเรียกว่าขนมยกยกเนี่ยขนมยกกินกับน้ำตาล ัวเนี้ยค่ะคุณพี่พี่เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าน้ำบั้นอ้อยอยากได้รับของหวานเนื่องจากชว่วงที่สองวันที่ผ่านมาแบบมันเครียดเพื่อนแม่ก็ทวงตังค์ทางทางที่ให้ไปเพิ่งจะให้ไปยอยงนะมอมาทวงตังค์อีกแล้วเนี่ยค่ะคุณพี่อะไรไม่ได้ยินพูดใหม่สิถ้าพูดถ้าพูดเรื่องตังค์ไม่ได้ยิน สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณพี่เด็ดนานชอบดูคลิปตามแม่เทพทำกับข้าวเนาะให้แม่เทพแข็งแรงก่อนค่ะเดี๋ยวทอดไข่กินไม่มีโอกาสด้ไม่มีกามีแม่ใจเย็นเดี๋ยวนุกทำให้แม่หายเองนี่นะคะเพื่อนอร่อยเอะมันเป็นขนมคนจีนเขาบอกอืม สู้ๆนะพี่ขอบคุณมากค่ะคุณพี่เอ่อคุณน้องคุณน้องพัดพงค์ออยดาอยาให้พี่นุ๊กไปกับลินย่างให้พี่ผอมสู้เขาก่อนให้พี่ผอมสวยก่อนเดี๋ยวพี่ไปแน่แหละนะคะคุณพี่จิราสวัสดีค่ะน้องนุกแว็บมาอวยพรนะคะขอพี่จิราได้รับพรกลับไปร้อยเท่าพันเท่าเหมือนกันนะคะสวัสดีค่ะน้องน้องพี่น้อยน้องพี่น้อยคุณพี่น้อยนะคะอร่อยมากเลยอ่ะคุณพี่ มันหวานแบบอ่นอนๆน่าอร่อยตอนแรกคิดว่าหนมเบ็กปูนอะมันไม่ใช่กล่องก็เท่าไหร่หนูป้ายี่สิบห้าบาทก็ถือว่าถูกอยู่นะแต่สำหรับแต่ถ้าสำหรับที่อื่นอาจจะถูกอาจจะถือว่าแพงแต่ถ้าที่นนทบุรีขนมแค่เจออันละยี่สิบห้าบาทหรือ ยีบาทนี่ก็ถือว่าโชคดีมากนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่จะ30สกว่าหมดอร่อยมากแม่แม่กินไม่ได้เสียงด่ามาแต่ไกลใช่ค่ะเสียงด่าค่ะเหนื่อยค่ะมาทวงเงินไงตอนแรกก่อนที่ตอนแรกจะจะทำคลิปแล้ว ทำไม่ทานเปิดเปิดไลฟ์สดไม่ทานโอ้โหช่วงแรกนะคะดา่ดาด่านุ๊กแบบโอ้โหไม่รู้เอาแรงมาจากไหนมาด่าแบบดา่าแบบดา่าแบบด่าหยาบมากอะ่ะดา่าหยาบใครจนรับไม่ได้อะ่ะจะบอกว่าแม่พอแล้วบอกแม่พอได้แล้วอย่าด่าขนาดนั้นลูกไม่มีกำลังใจเลยไ้ี่แลว กลัวอ้วนนะหน้าปังมากคืออะไรจ้าอ๋อหน้าพี่สวยใช่ไหมขอบคุณมากค่ะเอลขอให้น้องแชมป์ปีหน้าปังมากขอบคุณมากพี่ชิมานที่สาหรับคาอุยพรนะคะขอให้พี่ได้รับคำบวยพรย้อนเข้าเ,เ,เข้าไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะจ้านะกลัวอ้วนไหมไม่ต้องกลัวนะเอลพี่หวานมากดูเอลพี่เอลพี่หวานมากค่ะน้อง เขาบอกแม่เพ uh ื่อนเขาบอกว่านุ๊กอ้วนน่ะน้องเอวพี่หวานมากนะคะเนี่ยเอวหวานค่ะเอวนี่คหวานมากฉันไม่ต้องกลัวพี่เป็นคนที่แบบว่าเอวหวานใช่ไหมแม่ลูกสาวแม่ไม่ได้อ้วนใช่ไหมบอกไนกลับไป แม่บอกว่าไม่อ้วนหรอกค่ะจะช้างอย่ามาว่าพี่นุก๊กอ้วนนะคะพี่นุ๊กเอวหวานมากจ้าเอวฉันหวานมากแตนน่ขาบอกว่าอีดอกอะไรนะอะไรนะแม่เคยเห็นจ้างรอเปล่าแม่บอกเอวหวานมากค่ะดูอะไรล่ะ มันดัดจริตจับมือดัดจริดัจริงวยเอวหวานมากเฮ้ยแต่กินจะชื่นใจใช่อัน้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่ขนมอะไรนะโปรตุเกสเหรอคะคุณพี่ขนมโปรดเลยค่ะคุณนุกกี้อ๋อพี่เจียบอกขนมโปรดเลยเจียอะไรตาเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่านว่าโปรตุเกสเฉยเลยโอ้ยประสาทแดก อาบน้ำเปล่าจ้ะพี่คะผิวพรุน์หนูสดใสคะ่ะเนียนเกลี้ยงเกาอย่างขมิ้นชันเนียนเกลี้ยงเก่าอย่างขมิ้นชันพี่ <c oughs> อาบทุวกวันจ้าอาบทุวกวนันดูหน้าสีดูคอแบบเกลี้ยงเก่ามาสู้ๆนะคุณ <c oughs> รู้สึกมีแรงได้ยินเสียงคุณแม่เทพด่าจริงๆพี่หนูอยากให้แม่เทพกลับมาแบบด่าแบบเด็ดสรตรีแบบตอนสมัยนั้นนะ่ะคือ เดินไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ขออยาให้พูดขอให้พูดได้พอจริงๆเดินไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็คขี้เช็ดเยี่ยวเองแต่ขอให้พูดได้เหมือนเดิมได้ไหมเ้ยอ <c oughs> เอาพูดจริงๆคือแบบว่าเดินไม่ได้ก็ไม่เป็นไรขออยาให้พูดขอให้พูดได้ก็พอขอให้ด่าดได้เหมือนเดิมก็พอคือกูก็ดีใจแล้วนะพี่รู้ไหมวันนี วันที่ไม่มีเสียงแม่พี่ตอนที่แม่แบบต่วยยาวนานจนแบบนอนพังะแบผบงะแบผบงะแบผงะบผงะบพี่บ้านเหงามากไม่เคยได้สัมผัสความเหงาความแบบความเงียบอะไรแบบที่น่ากลัวขนาดเนี้พี่เข้าใจป่ะคือนุ้ไม่คือรู้สึกว่าบรรยากาศรู้สึกนุกไม่ชอบแบบนั้นเลยเพราะปกติคือเราตื่นเช้ามาเอาแล้วตีห้าตีสี่แม่ด่าแล้ว ด่าอล้วกี่ดอกทองตื่นนอนกินบ้านกินเมืองอีช้างลาาเย็ดกระรี่สามร้อยยอดอะไรอย่างเงี้ยปลุกขึ้นมาเราล้างจานเงี้ยทุกเชา้าบ่ายก็เช้าก็เรียกกินข้าวไม่มากินก็ดา่าเที่ยงเรียกกินข้าวไม่มากินก็ดา่าบ่ายก็ดา่าเย็นก็ดา่าคือเราจะได้ยินเสียงแม่ของเราทุกวินาทีแล้วพอแม่เราป่วยพี่บ้านเงียบสง,งัดมันเหมือนแบบนี่กูอยู่ที่เหมือนแบบนึกอยู่ในใจนั่งคุยอยูน่นี่กูอยู่ที่ไหนวะนนี้นี่มันใช่บ้านกูหรือเปล่าเออ เพื่อนๆครับหนูไม่ชอบบรรยากาศนี้เลยจริงๆไม่ชอบบรรยากาศนี้เลยอ่ะหนะูรู้สึกหนูแบบเหงาอ่ะเหงาอ่ะปีใหม่แล้วทุกคนไม่ไปเที่ยวกันเหรอจ๊ะหาปีใหม่ไม่ไปเที่ยวกันเหรอจ๊ะอ้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ปีใหม่นะคะจะใส่บาตรทำบุญใส่บาตรเดี๋ยวพระมาด้าบ้าน<พ>าจะพระไม่มามแน่ๆหรอโอเคพระไม่มาไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจุดผู้ไหวพ้พระขึ้นน้ำขึ้นผลไม้บนหิ้งพระสวดมนต์จะไปทำบุญแล้วก็จะมาทำคลิปไลฟ์สดมาให้คุณแม่เทพ,พอวยพรเพื่อนๆในวันปีใหม่พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ก็คือปีใหม่แล้วเนาะ วันนี้มันเป็นวันส่งท้ายปีเก่านะคะนะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะพเพื่อนๆนะคะแม่เทพนุกี้จะขอห๋ยวนุกกี้จะให้ตังแม่พันหนึ่งให้แม่เทพใส่วินะนะใส่วิแต่งหน้าแต่งตาอดแม่อดเห็นแม่เทพต้นปีเลยนีเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้เห็นจ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้เห็นนะคะพรุ่งนี้ได้เห็นเยงอะไรแม่ม <laughs> นะคะ พรุ่งนี้ได้เห็นนะพรุ่งนี้ได้เห็นเดี๋ยวแม่เทียมมานะคะนะ้มาอวยพรนะอาบนะ้ำปัแป้งแต่งหน้าแต่งตัวนะจ๊ะนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจับแม่แต่งเลยจริงๆแล้วก็อวยพรทําคลิปไลฟ์สดอวยพรนะคะนะวันนี้พอแค่นี้แล้วกันนะคะเพื่อนๆไงก็สิ้นปีนี่นะคะขอให้ทุกคนนะคะรวยรักรวยสุขและที่สําคัญจะไปเที่ยวที่ไหนก็นระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะคะนะนะดูแลสุขภาพนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพแล้วก็เที่ยวปีใหม่นะคะอย่างสนุกสนานแล้วกลับมามีแต่คำว่ารวยโชคนะคะรวยทรัพย์หมดนี้หมดสิ่งกันนะคะนะสาธุสาธุนะแม่เทพบ๊ายบายแฟนคลับเลยแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันนะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวแม่เทพมาอวยพรนะไปแล้วจ้าเออระวังระวังคนตีกันด้วยนะจ้าหมอลำน่ะระวังนะมีแน่นอนแหละทุกปีไปละ